เออกูกลายเป็นพระเจ้าแบ็คปวดคนเดียวสนุกกว่านี้เยอะเลย เล่นแก๊กและเครียดว่ะไอ้เหี้ย ไปเสกให้พวกเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเนี่ยเป็นหมูเป็นแพะดีกว่า อ๋อไอ้เหี้ย ข้าง คอมกูข้าง โหโหลดโคตรนานอะ โอ้แหลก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  คนมันได้เยอะเกินไอ้เหี้ยคนเท่าไหร่เนี่ย160 260เอง โอ้ยเฮ้ยกูว่ากูเบรกบูทว่ะกูกดเบรกบูทละค้างว่ะเนี่ยผมกดเบรกบูทละค้าง เนี่ยผมสามารถทำได้ไหนปะเฮ้ยอย่างนี้กูก็หนีตำรวจได้สบายอะดิ ไอ้เหี้ยเนี่ยกูกดปุ๊บเนี่ยค้างเลยปะดูดิ เหี้ย อุ้ย เหี้ยแจ๋วจัด เนี่ยดูดิผมกดแล้วเนี่ย เห็นปะ ถ้าผมกดค้างนะดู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  ดูดิดูดิดูดิ ไอ้เหี้ยตำรวจหากูไม่เจอแน่ ดูดิ นี่เป็นคนมีมีดด้วยไหม แล้วใครได้อ่ะ ใครได้วะน่ะ ตำรวจครับตำรวจ
เจนครับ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 
ตำรวจตำรวจตำรวจ ตำรวจครับตำรวจ
เจนครับเจนครับเจนครับ
ตำรวจตำรวจครับ
ครับ
ตามผมมานี่แป๊บนึงได้ปะ
ได้ครับ
ตำรวจลองไล่ผมแป๊บนึงได้ไหมครับ
ได้ครับจะไหวหรอ
ลองนะครับ
ให้ยิงไหมครับลุง ผมยิงไหมอ้าว ลุงคุยกับผมก่อน
ได้ยินไหมครับได้ยินไหม ตำรวจได้ยินไหมครับ
โหล
ครับ
ให้ผมยิงไหมลุง
ยิงได้เลยครับแป๊บหนึ่งมา
โอเค โอเค ลุงทำไมรถวาร์ปจังอ่ะ
ขอซ่อมทีหนึ่งดิขอซ่อมทีหนึ่งดิขอซ่อมทีหนึ่ง
รถเป็นไรอะลุงเอ้า
อ่ะขอซ่อมทีหนึ่งขอซ่อม
อะไรอ่ะรถลุงเป็นไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ขอซ่อมทีหนึ่งครับขอซ่อมทีหนึ่ง ขอซ่อมทีหนึ่งครับขอซ่อมทีหนึ่ง
ได้ฮะวันนี้จับไหมให้จับไหมเวลาแบบ
พี่เขา
ไม่ต้องจับแค่ยิงเฉยๆรถม้า
เกมน่ะ โอเค
พี่ก็อะไรอ่ะพี่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้มันเหมือนแบบรถไขลานอ่ะ
ปึ๊บ
ฮะ ฮะ
มันไปด้วยเลยนะ ตำรวจไปไหนมาตำรวจไปไหนมา
อย่างนี้ ถ้าลุงทำอย่างนี้ใคร love อ่ะลุงเล่นอย่างนี้ใคร love อ่ะ
ตำรวจไปไหนมาครับ
โอ้โหก็ลุงเดี๋ยวขึ้นหน้าเดี๋ยวขึ้นหลังใครไหวอย่างเงี้ย ใครไหวไปก่อนเลยอ่ะ เดี๋ยวไปข้างหน้าทีนึงกลับมาข้างหลังทีนึงอ่ะ
ไม่ถ้าเป็นพวก332นี้น่าจะหลุดแล้วปะ
รออะไรครับ หน้าทีหลังที
โอเคขอบคุณครับ
พลิกใหม่ปะเนี่ยลุง
โอเค
ทิ้งใหม่
พลิก
ครับ
ทิ้งใหม่ทิ้งใหม่ทิ้งใหม่ผมสามารถ
ใหม่ปะเนี่ย
เอาดี
โกงก็
ทำได้
ทำเป็นเล่น
เบรกบูทอีกนะโกง
กูอยากรู้ว่าสภาพรถกูตอนนี้เป็นไงนะ ผมอยากรู้ว่าสภาพรถกูเป็นยังไงวะตอนเนี้ย เออต้องเหินนะต้องเหินนะต้องเหินนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวผมไปลองเหินดูนะ เออต้องเหินต้องเหินนะต้องเหิน เดี๋ยวผมเก็บเอา32ก่อน ต้องเหินนะ เอาจริงอ่ะ เออต้องเหินต้องเหิน เฮ้ยเป็นอยู่ ใครโทรมาเนี่ยไอ้เหี้ยนึง เดี๋ยวไปหาตำรวจไปก่อน เดี๋ยวผมจะค้างแบบกลางอากาศเลย ตำรวจครับตำรวจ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  ตำรวจตำรวจตำรวจ
ครับ
ว่างว่างไหมครับ
ว่างครับว่างว่าง
ตามผมมานี่แป๊บนึงได้ปะเฮ้ยไอ้นี่ตามมานี่แป๊บนึงเดี๋ยวทำอะไรดู อ่ะเดี๋ยวผมจะทำเอางี้อ่ะทิกใหม่นะเดี๋ยวตามมาตามมาตามมา
พลิกใหม่อีกละ
เอางี้ถ้าตำรวจจับผมได้ผมให้30,000
อ่ะ
ใน
ได้
การเหินนะโอเคปะ
โอเค
อ่ะปามาตามมา
งั้นผมไม่เอา
อ่ะตามมาตามมา ผมดูก่อนว่าตำรวจอยู่ไหนแป๊บนึง
จะมีคนตายหรือเปล่า อ้าว ไม่ตายนี่หว่า
เอามันได้ยินเสียงมันอะ
แล้วพี่เขาไปไหนอะ
มันอยู่ไหนอะ ตำรวจมันอยู่ไหนอะ เฮ้ยมึงค้างนานจังอะกูกดนานกูผมมากดแช่ไปหน่อยเว้ยตะกี้เนี่ย ไปรอข้างล่าง เป็นไงครับคุณเห็นแม็กหยุดเวลาไหม
รออะไร เมื่อกี้ผมยืน
ไม่ มันเห็นเป็นยังไงอะ
ผมเห็นแบบภาพค้างเลย
ค้างแบบร
แบบเรียกลุงลุงก็ไม่ตอบ
ถค้างเหรอหรือว่ามันค้างอยู่ตรงไหน
ค้างอยู่ตรงเนี้ยอยู่พุ่ม
เนี่ยผม
อ๋อมันค้าง
ไม้อ่ะ
เห็นคนจอดอยู่ด้านล่างเนี่ย
อยู่นี้ใช่ไหมแล้วพอผมกลับมาปุ๊บมันก็จะไปอยู่บนนู้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่เหมือนตัดเน็ตอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
นี่แย่นะ เล่นแบบนี้ไม่มีใครไหวครับบอกเลย
มาตามใหม่ไหมมาตามใหม่ไหมมาตามใหม่ไหมห้ามยิง
100อ่ะ ได้ครับ
ยางหนึ่งได้ไหม
ยางนะห้ามยิงยางนะห้ามยิงยางนะ
อ๋อ
โอเค
เออ เดี๋ยวผมจะกดแบบจึ๊กจึ๊กนะเดี๋ยวผมจะกดแบบจึ๊กจึ๊กนะ โอเคปะผมจะกดทีละจึ๊กจึ๊กจึ๊กแบบว่าไอ้ภาพมันแบบปุ๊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 บ
ผมอยากจะบอกลุงครับ30,000เก็บไว้ตรงนั้นนะครับ
เดี๋ยว
เมื่อ
ผมจะไม่ทำให้ตัวเองค้างนะผมจะทำให้แบบจึ๊ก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 อย่างเดียวอ่ะแบบว่าให้มันภาพหยุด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 อ่ะ
โอเคครับ
ยิงยางไม่ได้ใช่ไหม
ห้ามยิงยางห้ามยิงยางไล่เอา
โอเค
ฮะ โอเค เองว่าไง โอเคถ้าจะขับอย่างนี้
โอ้พี่ผมเจอนารูโตะ
เลิกเล่นเลย อ่า ขับคอมไม่
อยู่นี่
ผมไล่นารูโตะอยู่ปะเนี่ย
แย่นะ
โอ้โหดูดิ
เหมือนโดนดึงอ่ะ
ไปดูแล้ว ตำรวจไปดูแล้ว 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 หายตัว หายตัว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 
เอ๊ะ
หายตัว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  หายตัวหายตัว เลี้ยว โอเคครับทุกคน
อันนี้คือหลอกกันยิ่งกว่าผีอีกนะครับเนี่ย
ใช่ไหม
โอ้โห นารูโตะอย่างอายอ่ะ
เดี๋ยวผมมาแล้วเดี๋ยวผมมาแล้วเดี๋ยวผมมาแล้วเดี๋ยวขอบคุณมากครับขอบคุณตำรวจครับ
ได้ครับเหมือนแบบว่า ครับ
เดี๋ยวไปดูไอ้เหี้ยตีดิ ไอ้ตีอยู่ไหนวะ หาไอ้ตีกันดิ